ทุกคนห็นวะที่ยืนกันเป็นแบบเป็นระเบียบเลยนะทุกคนยืนกันเป็นแถวเป็นแถวเลยครับทั้งไทยสบายดีพอแมมพี่น้องทั้งสองฟังนะครับผมบ่าว่าจะเป็นพี่น้องทั้งฟังไทยนะครับและก็พี่น้องทั้งฟังเล่าเฮาเองนะครับเมื่อนี้มาพ่อครับช่องบ่าวเอ็มค้นพัดทิมครับผมมี่นุ่มล่าคนนึงเนาะคนได้ไปทายคลิป าาทางรถไฟเนาะรถไฟรถไฟฟ้านะครับรถไฟ BTS นะครับผมแล้วก็เพื่อนได้ไปไทยแล้วก็เห็นความเป็นระเบียบเรียบร้อยของของผู้โดยสารน,นะครับอของคนไทยนะครับผมเป็นเพิ่นต่อแถวต,ต่อแถวจะขึ้นรถไฟนะครับก็คือคันเป็นคือประเทศทางเข้านี่กันว่า,าได้เป็นระเบียบันนี้นะครับผมคือขนาดล่อรถเมย์คนยังอุโห อยู่ตึมกันเลยครับคนแบบแย่งกันนะครับแต่นี่ต่อแถวกันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมห้ไปเบิงครับเดี๋ยวเข้าไปรับชมกันเลยครับผมทุกคนห็นวะคือยืนกันเป็นแบบเป็นระเบียบเลยเนาะทุกคนยืนกันเป็นแถวเป็นแถวเลยเทุกคนนำไมต้องยืนต่อแถวเป็นระยะทางให้คนหนอกคนเขาอย่างสัต์เพนเนาะ นีแ่แหละบ้านเมืองที่เจริญได้ก็ต้องเจริญจากความคิดของคนละเมืองหรือว่าของคนก่อนนะทุกคนเห็นอกเวลาคนย่นางออกมามันก็จะที่สะดวกสบายเนาะคนย่างกับย่างออกบ,อบอริสวนบริเบียดกันเขานะซึ่งมันกับไม้ถึงความเร่องนี้เลยว่าคนเจริญทางวัตถุแล้วก็ทางจิตใจเนาะทุกคนอันที่จริงแล้วคนไทยแบบว่าปลูกฟังมากแบบมีจิตสำนึก ในบรว่ิาสิเป็นการเรียน,นการซ้อนหรื่้งแต่บรรพบุรุษเลยกับว่าด้วน,นะทุกคนสิ่งบาสตีมองว่าหลายๆประเทศควรเอาเป็นแบบอย่าง,นะางเนาะโดยเฉพาะคุณลาห์ฮาก,กับคนเอาเป็นแบบอย่างเนาะสิ่งมันเป็นแบบอย่างที่ทีดีเลยแหละทุกคนเป็นแบบอย่างทีดีหลายสุดยอดต่งางชาตมาเห็นต่งางชาติกันยังงงเนาะว่าโอ้มาไทยแบบมีความเป็นระเบียบมีความเป็น แบบยางทีดีนะทุกคนท้ามาบสตีแบบโูกแต่ยังไงวะต้องขาดต้างถือชมบัตที่กาดที่ตั้มของของต,งตั้งขาดและลายสองเนาะเพราะว่าเพคนกามีซับภาษาไทยหายานอยู่เนะทุกคนเนาะนี่เลยเห็นมันี่บบระเบียบทุกคนยืนเป็นแถวเป็นแถวนี่แหละคือประเทศที่จเจริญแล้วเนาะทุกคนโดยอันนึงอันเดียวกับ เป็น,นเพราะว่าการปลูกฟังการ <ถ î S 1> ชินเคยหรือว่ามีใช้ของคนไทยเคยเป็นแบบหนี้แล้วเนาะทุกคนตัวบาสตี้แบบส่วงบาสตี้มาอยู่ไทยแหลกๆกเาโอ้รู้สึกว่าเออมันเมืองคนเฮ็ดงานกับคิวตามคิวตามแถวอย่างโอเคครับพี่น้องทางเลาาคิดแนวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์เขามาด้วยครับผมเลยกับพี่น้องทังไทยนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์เขามาที่ชมกันใดนะครับก็คือ รักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยนี่คือที่1น,นะครับอันดับต้นเลยนะครับของประเทศไทยนะครับโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเอ็มคนพัดถิ่นด้วยนะครับผมขอบคุณครับ